ลูก
อี อีอี
เออโอเค
ห้าวห้าวห้าว
เอาอะไรมาตักทีนี้เอาช้อนมาลูกอะไรใส่อันนั้นมา
ซ้อนมาซ้อน
อาจารย์มาลูกอาจารย์มา
ซ้อนมาใส่
ใส่สิ
นะอาจารย์
ตักเลย
อืมอร่อยไหมคะ
มีช็อกโกแลตด้วยจ้า
โอเค เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะ
ครับครับ
เอาเลยตามสบายตามสบายเลยอะไรมันอร่อยอันนี้อร่อยไหมนี่ อ้าปากขึ้นดูสิ
หาไม่กิน
ทำไม
เคยกินแล้วแต่มันไม่อร่อยครับ
อะไรนะ
มันไม่อร่อยฮะ
เหรอรู้หรือยังว่ามันอร่อยที่สุดนะเนี่ย โอ้ยอร่อยที่สุดนะ
แอปเปิ้ลของเราแอปเปิ้ลของเราก็ตัดมาเรียบร้อยแล้ว
โอเค เหรอ
แอปเปิ้ล
อืมอร่อยมากเลยนะ
อร่อยมากเลย
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอ่า
อืม ไอติมอร่อยไหมพี่เจมส์
มีจานไหมจานมาใส่สิคะ อ่าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์มาใส่นะคะ เอาช้อนมาด้วยไปเอาช้อนกับแม่มาด้วยนะ
ก็ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เอาช้อนกับแม่มาลูกไปไปช้อนกับแม่มานะ
มาเร็วอย่าไปวุ่นวายตรงนั้น
ไป ไป เอาช้อนกับแม่มาด้วยโอ้คนเก่ง
คือว่า